มาครับ นะฮะรัฐมนตรีก็เซ็นชื่อมาครับดังนั้นรัฐมนตรีก็ผิดหนึ่งห้าเจ็ด คนที่เซ็นชื่อมาในเอกสารทั้งหมดผิดหนึ่งห้าเจ็ดหมดเลยครับทุกคนเลย อ่ะ
อันนี้
ไปเพื่อโดยไม่ชอบหมดเลยครับ
มันมันจะไม่ตรงกัน
นะครับแต่เมื่อกี้คุณอัจฉริยะบอกว่าใช้ประโยชน์ในการสร้างวัดเท่านั้นก็วัดจริงๆท่านเห็นวัดไหมครับ เห็นวัดนะครับไม่มีคอนโดนะฮะอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เดี๋ยวก็ชี้แจงกันไปว่าไม่ใช่ฝากพี่ๆสื่อมวลชนก็แก้ข่าวให้หน่อยแค่นั้นเองนะครับ ผมอยากให้มองว่าที่นี่คือคือสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่าเป็น เอ่อเอ่ออะไรที่มาเป็นการแสดงนะครับนะฮะ ตรวจสถานะก่อนครับนะฮะ สถานะนิดนึง ครับท่านท่านผอครับ ตาตั้งนะครับท่านผอครับอ่ะ
นี่อันนี้ถูกต้องถูกต้อง
ต้องนะฮะ เป็นพระจริงนะครับไม่ใช่พระปลอมนะตรวจบัตรสุทธิแล้วนะครับอ่ะ มีตาตั้งเจ้าว่าจากท่านเจ้าคณะอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ ครับ ก็ มีหนังสืออนุญาตให้สร้างวัดทั้งหมดเลยตั้งวัดเรียบร้อยหมดนะครับตามนี้เดี๋ยวจะให้เขาตรวจ เพราะฉะนั้นท่านจะได้คลายความสงสัยว่าวัดลานพระอินทร์เป็นวัดไหม ครับ
เป็นเจ้าว่าปีห้า คือเป็นเจ้าว่าปีห้าแปดนะพี่
ดูตามนั้นเลยครับเอกสารว่ายังไงว่าอย่างนั้นแหละครับ เพราะผมก็ไม่เคยเจอท่านมาก่อนนี่เจอครั้งแรกเลยครับ คือเพิ่งมาเมื่อเช้าตอนตีห้าครับพูดตรงเคยมาวัดลานพระอินทร์ครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะ ครับอ้าว แต่ให้ผมชี้แจงอาจารย์ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องก็ได้ อ่าให้เจ้าเจ้าคณะมานั่ง ไม่ต้องครับผมผมเองอาจารย์ไม่ต้องเลย อาจารย์เข้าเข้าไปที่ศาลาเลย มีอะไรถามผมเลย
เอา
โอเคนะอ่า
เขาเขาดงอ่าโอเคไปเดียวกันไปเดียวกัน
โอเคนะครับ ต่อเลยเอาทีเดียวเลยม้วนเดียว
ทีนี้มันมันผิดตรงไหนครับท่านท่านท่านช่วยอธิบายผม
ครับ ครับ
คือ ในข้อหนึ่งเนี่ย
นะครับ
นะครับอนุญาตให้สร้างวัดสิบหกไร่ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ผิดวัตถุประสงค์ ข้อสองคือ ตามข้อหนึ่งเนี่ย นะครับ นับแต่วันทำบันทึกข้อตกลง หากผู้รับอนุญาตดำเนินการในการที่ดินภายในระยะเวลาหนึ่งปี ให้ถือว่าบันทึกข้อตกลงนี้เป็นอันสิ้นสุดลง
อ่าอ่าแล้ว
นะครับ ยังไม่ดำเนินการใช้นะไม่ได้สร้างวัดนะ
อ่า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 
ให้ถือว่าบันทึกข้อตกลงนี้เป็นอันสิ้นสุดลงภายในระยะเวลาดังกล่าวหากผู้รับอนุญาตใช้ประโยชน์ดินไม่เต็มเนื้อที่ตามข้อหนึ่ง
และ
ให้ผู้รับอนุญาตส่งคืนที่ดินส่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในสภาพที่รับที่อนุญาตทันที
ครับอ่า
ถูกไหม
อ่า
แล้วก็ ห้ามเอาไปใช้นอกจากสร้างวัด
อืม
นะครับอันนี้ข้อข้อห้านะ
อ่า
อ่า เนี่ย ห้ามห้ามไปขึ้นทะเบียนนะ
ไหนไหนตรงไหนครับ
เนี่ยขึ้นทะเบียนราชพัสดุ
ห้ามผู้อนุญาตนำที่ดินตามบันทึกตรงนี้ไปขึ้นทะเบียนที่ราชพัสดุอ่ามันไม่เกี่ยวกับราชพัสดุแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวข้อนี้ไม่เกี่ยว
เอามาครับ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว เอาเอาเป็นว่าคือข้อสี่
อ่า
ต้องให้ให้เสร็จหนึ่งปี
ผมขอถามไปทางทางเงินหน่วยไหนพมใช่ไหมครับ
ปมปมปม
ผมรู้สึกว่ามันจะมีต่ออีกอันหนึ่งถูกไหม ท่านเอาเอกสารมาครบทุกอันไหมครับ ผมได้ยินว่ามีต่ออันหนึ่งเป็นสิบเก้าไร่มีการขออนุญาตไว้แล้วก็ท่านอนุญาตไว้ เออนั่นนะครับนั่นนะครับนั่นนะครับช่วยตอบทีครับช่วยตอบที นะครับ นะครับ คือเอกสารทั้งหมดที่ผมกำลังชี้แจงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตนิดนึง เอกสารทั้งหมดที่ผมชี้แจงนี้เรียนตามตรงครับเพิ่งมาดูเมื่อเช้า แล้วก็ว่าไปตาม paper นี่แหละ ซึ่งถูกผิด หรือใช่ไม่ใช่ สมเกียรติไม่มีสิทธิ์ที่ไปบอกว่ามันถูกหรือผิด ว่าหน่วยงานเขาจะเป็นคนชี้แจงถูกต้องไหมครับแล้วก็ เมื่อมันมีการออกอนุญาตมาเนี่ยเบื้องต้นผมก็สันนิษฐานก่อนว่าทางวัดได้ทำสร้างถูก ถ้าไม่ถูกท่านจะพิจารณาไม่ได้รัฐมนตรีก็เซ็นชื่อมาครับ นะฮะรัฐมนตรีก็เซ็นชื่อมาครับถ้างั้นรัฐมนตรีก็ผิดหนึ่งห้าเจ็ด คนที่เซ็นชื่อมาในเอกสารทั้งหมดผิดหนึ่งห้าเจ็ดหมดเลยครับทุกคนเลย อ่ะ
อันนี้
ไปเพื่อโดยไม่ชอบหมดเลยครับ
มันจะไม่ตรงกัน
นะครับแต่เมื่อกี้คุณอัจฉริยะบอกว่าใช้ประโยชน์ในการสร้างวัดเท่านั้น